อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มสิบนาทีนะครับ อ้าว อันนี้มี สิบสาม ต้นพัน อันนี้ของพี่ เอ่อ พี่น้อยนะครับ สิบสาม ต้นพัน ไม่เอาดอกขาวนี่ดอกไปสวยๆเลย นะครับ มีม่วง มีม่วง ม่วงไต้หวันไปสองต้นมั้ง แล้วก็มี อะไรนะบรรเย็นอมม่วงนะครับ แล้วก็มีโอ้ย คะเขาไปเลยแหละ สิบสาม ต้นนี้ต้นใหญ่ รากสวย รากดี นะครับ นี่กิ่งก้านยาวนะครับ เป็นไม้ที่แบบเลี้ยงจนสมบูรณ์แล้วครับ นี่แล้วโขดเริ่มเลย นี่เอาไปใส่กระถางแปดนิ้วนะครับ ลงหกนิ้วเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับ ล้น นะครับ ไม้ที่บางโตถอนจากกระถางหกนิ้วเนี่ยไปถึงท่านลูกค้าแล้วเอาไปลงแปดนิ้วนะครับ ของพี่น้อย ของพี่น้อยนะครับ อ่า ของ พี่ตองสามนะครับ นี่ดูบ้านนา นี่บางโตถึงบอกว่าเนี่ยทำไมบางโตถึงต้องเอาขึ้นกระถางสองปี๊บมันใหญ่มาก อ่า มันใหญ่มากนะครับ บ้านนาบางโตไซส์นี้บางโตก็ โตบอกไว้ถึงวันไหนอะพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เที่ยงคืนนะครับ บางโตจะไม่ขายเพชรบ้านนาไซส์นี้แล้วนะ บางโตจะเอาให้น้องชายเอาขึ้นกระถางสองปี๊บแล้วนะครับ บางโตจะขายไม้ใหญ่แล้ว บางโตพอแล้วนะครับ คือปล่อยปล่อยออกไปแล้วเนี่ยพอถอนมาเนี่ย มันใหญ่อะมันใหญ่เกิน บางโตรู้สึกว่าโอ้โห นะครับ เพราะนั้นเนี่ยดูดิรากแตกดีสวย นะครับ เพราะนั้นบางโตก็ เพชรบ้านนาตอนนี้ไม่ไม่ไม่ขายแล้วนะครับ ไม่ขายแล้วถึงเที่ยงคืนพรุ่งนี้ ถึงเที่ยงคืนพรุ่งนี้บางโตยังอันเนี้ยก็คือก็บอกกันไว้อย่างนี้ก็ต้องตามเนี้ยถึงเที่ยงคืนพรุ่งนี้บางโตก็จะไม่ไม่ลงขายเพชรบ้านนาอีกแล้วนะครับ นอกจากต้นละสี่พันน่ะ พวกต้นละสี่พันบางโตยังขายอยู่นะครับ นอกนั้นที่อยู่ในกระถางปี๊บไอ้ ที่ลงเลขลงอะไรไว้บางโตไม่ขายแล้วนะครับ บางโตจะเอาขึ้นกระถางสองปี๊บหมดเลยนะครับ ให้มันใหญ่เลย นะครับ แล้วก็ของพี่ฟ้านะครับ พี่ฟ้าพี่ฟ้าบอกจัดไม้พี่หน่อยนี่ครับ นี่ก็เอาชฎาเพชรสองต้น นะครับ แล้วก็อ่าราชินีเพาะเม็ดหนึ่งต้น แล้วก็หน้าวังนี่หน้าวังบางโตเลือกต้นนี้เลยนะ เอาดำๆใหญ่ๆเลยแหละนะครับนี่ เนี่ยใครจะให้บางโตจัดให้อย่างเงี้ยบางโตก็จัดให้ได้นะสี่ต้นพัน ค่าส่งก็เอามาแปดสิบเองนะครับนี่ใครจะเอาอย่างนี้ต้นเดียวก็สามร้อยนี่ดูเลขต้นได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่ามันยังมีอะไรเหลือนะครับ เดี๋ยวจะขายเหมาเหมาไป นะครับ ให้มันหมดไปนะครับ ส่วนบ้านนาไม่ขายนะครับ บ้านนาต้นเล็กที่ลูกค้าถามจังเลยเนี่ยที่ถอนไว้ขายไหมไม่ขายไม่ขายเดี๋ยวบางโตจะให้น้องลงปลูก ให้หมดนะครับ เพราะว่าบ้านนาปีนี้ ไม่ค่อยมีเลยนะครับ ไม่พอนะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าพอขายไปหมดแล้วมันไม่เหลือไม้ใหญ่เลย นะครับ ใครจะสั่งเครื่องปลูกก็นี่ ปุ๋ยเร่งดอกโดยเฉพาะนี่ Golden Flower นะครับ เร่งดอกมาดีมาโหดๆเลยนะครับสามถุงสองร้อยห้าสิบ รวมค่าจะส่งขนส่งที่เมกเพสนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ชุดละสามร้อยไปสองถุงสิบโลนะครับ รวมค่าจัดส่งขนส่งที่เมกเพสชุดละสามร้อยนะ เครื่องปลูกก็ชุดละสองร้อยครับ รวมค่าจัดส่งขนส่งที่เมกเพสนะครับ น้ำอ่าฮอร์โมนเร่งราก นะครับขวดละร้อยแปดสิบค่าส่งก็ห้าสิบบาทนะครับเอ่อน้ำมันน้ำมันพายบางโตขวดละสองร้อยนะครับบางโตค่าจะส่งให้แล้วก็มีน้ำมันเขียวขวดละสี่สิบบาทสิบขวดแถมสองก็มีอยู่แค่แพ็คนี้แพ็คเดียวน้ำมันเหลืองหมดนะครับน้ำมันเหลืองหมดตอนนี้ ก็ ของมีของไม่มีแล้วนะครับรอทำรอบใหม่ก็วันนี้ก็ มีเท่านี้เนาะที่ถอนนะครับก็ไปดูไม้เดี๋ยวไปดูบางโตจะขายไม้เหมา บางโตจะขายไม้เหมา ดอกมันมาช้าเหลือเกินเนี่ย ดอกมันมาช้าเหลือเกินนะครับบางโตก็ขายปล่อยออกไปเลยอ้าวอันนี้ยังอยู่นะเนี่ย ไม้แฝดเนี่ยสี่ต้นห้าร้อยค่าส่งส่งทั้งกระถางร้อยหนึ่งเนี่ยถอนส่งก็หกสิบบาทเนี่ย ใครจะเอาก็เนี่ยมีชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ สิบสามต้นพันมีอีกชุดหนึ่งนะครับนี่มีอีกชุดหนึ่งใครจะเอาทักมานะดอกสวยต้นใหญ่พวกนี้มันได้ต้นใหญ่อะดอกอาจจะไม่พราวอะไรแต่ว่ามันได้ต้นใหญ่โอ้โหแล้วไปเลี้ยงไม้มันสมบูรณ์จัดเลี้ยงแป๊บเดียว ดอกดีนี่นี่บางโตจัดนี่เลยนี่บางโตแยกเอามาชิดกันเลยนี่ นี่ม่วงนี่แดงตัวใหม่อันนี้ชมพูบานเย็น นะครับเอ้ยชมพูชมพูดอกใหม่อะชมพูที่อยู่ต้นใหญ่อะนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น โอ้ยอันนี้มันเป็นชมพูผีเสื้อไหม อันนี้เป็นสีเดียว แล้วต้นโคตรใหญ่เลยดูดิ โคตรโคตรใหญ่ต้นโคตรใหญ่เลย เนี่ยบางโตขายปล่อยเป็นไม้เหมานะเพราะว่าดอกมาช้าอากาศมันสวิงไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะดอก ดอกมาช้าเนี่ยดูดิ ลูกค้าก็บอกว่าไม่ไม่มีไม้ลงขายรายต้นเลยเหรอเนี่ยมันจะลงขายยังไงอะคุณพี่ครับ <laughs> ดอกมาตุมๆอย่างเงี้ยไอ้บานก็ลูกค้าก็เอาไปหมดแล้ววันนี้ก็มาที่ร้านก็ยกไปหมดแล้วนะครับก็ไม่เหลืออะไรเหลือก็ดอกตูม นะครับดอกบานบางตัวก็ขายต้นละสี่ร้อยแหละนะครับก็ไม้มันเต็มไซส์อ่ะดูดิ สวยไหมอ่ะดูแค่เฉพาะรากเนี่ยดอกก็ยังไม่มา บางโตไม่ใช่ว่าบางโตจะไม่พยายามนะบางโต อยากจะใช้ปุ๋ยเคมีฉีดพ่นทางใบเร่งมันจะตายไปแต่ว่า มันนกเนกมันมีอ่ะก็ลูกค้าก็เห็นอยู่นกร้านบางโตมันเยอะมาลงแมลงมันมีมันใช้ไม่ได้ใช้แล้วมันตายหมด นะครับก็ เอาตามนี้แล้วกันเอาเป็นว่าไปดอกบานที่บ้านท่านลูกค้าแล้วกันนี่บางโตขายปล่อยถูกๆเลยนะ แล้วไซส์ขนาดเนี้ยเอาไปขึ้นกระถางจานได้ทั้งนั้นแหละไม้ที่กลับจากเขตแต่ก็คือไซส์เนี้ยเอาไปทั้งนั้นน่ะใส่สิบสี่ไม่ได้อ่ะเต็มอ่ะต้องไปใส่สิบหกอ่ะก็คิดเอาแล้วกันว่ามันขนาดไหนอ่ะมันใหญ่อ่ะ มันใหญ่จริงอ่ะเนี่ยบางโตขายสี่ต้นพันค่าส่งเอามาให้บางโตร้อยนึงเหอะนะครับเอาจริงๆค่าส่งสี่ต้นเนี่ยก็ร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบห้า เผลอร้อยแปดสิบห้าด้วยนะครับบางต้นแม่งใหญ่มากร้อยแปดสิบห้าบาท นะครับก็ขอขอบางโตเลยละกันนะครับอย่าว่าบางโตว่าโอ้โหเก็บค่าส่งอีกแล้วทำไมไม่ส่งฟรีโอ้มันส่งฟรีไม่ไหวนี่สี่ต้นพันนี่ก็ โอ้โห <laughs> อธิบายไม่ถูกเลยโอ้โหเลยเนี่ยสีต้นพันธุ์มีหนึ่งชุด นี่มีสองชุดแต่ละชุดก็บางโตจัดสีแตกต่างกันนะไม่เหมือนกันนี่ นะครับอันนี้เป็นไม้สีเดียวนะครับเป็นไม้สีเดียวคือเป็นไม้รุ่นเก่าๆที่ต้นใหญ่จริงๆอ่ะ นะครับนี่นี่ชุดที่สอง นี่ชุดที่สามดูดิแต่ละต้นเนี่ยเนี่ยเสียบเดียวดูพุ่มหนาๆเนี่ยไม้เสียบเดียวแล้วเลี้ยงให้ได้พุ่มขนาดนี้มันต้องเลี้ยงนานขนาดไหนเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองปีนะครับถึงจะได้ขนาดนี้แล้วดูโขดดิ รากเลิกแต่ละต้นนี่ไม่ต้องกลัวไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วบางโตถ้าบางโตบอกใหญ่นี่แม่งใหญ่จริงมันมีไซส์รองนะขายสิบต้น สองพัน นะ ค่าส่งสองร้อยนั่นก็มีนั่นเป็นไซส์รองก็จะย่อมกว่านี้ นะครับแต่ว่านี่คือไซส์ใหญ่เต็มถอนขึ้นมาแล้วเนี่ยมันลงกระถางสิบเอ็ดเหมือนเดิมไม่ได้แล้วต้องไปใส่อย่างเงี้ยสิบหก สิบห้า สิบสี่ก็ยังเต็มเลยสิบสี่ก็แน่นนี่เดี๋ยวจะพาไปดูใส่กระถางสิบสี่มันได้ที่ไหนมัน มันแน่นอยู่ไหนวะ ที่ใส่กระถางสิบสี่อ่ะ อันไหนอ่ะ เนี่ยใส่กระถางสิบสี่เนี่ยเนี่ยนี่ขนาดไซส์ธรรมดานะยังเต็มเลยเนี่ย นะครับไอเนี่ยดูดิเนี่ยใส่กระถางสิบสี่เต็มหมดอ่ะนะครับอันนี้พูดเรื่องจริงไม่โกหกหรอกมึงโตถึงบอกว่ามึงโตค้าขายจริงๆเนี่ยต้องใส่กระถางสิบหกหมดเลยเนี่ยไปที่เขตก็ไซส์สิบเอ็ดนิ้วเอาไปขึ้นเนี่ยใส่กระถางสิบสี่มันแน่นเกินมันมันไม่ได้มันไปแล้วมันเบียด มันเบียดแล้วมันดูทรมานต้นไม้อะนะครับใส่สิบหกกับกำลังสวยเนี่ยใส่สิบสี่ทรมานต้นไม้ทั้งนั้นแหละดูดิ เนี่ยเนี่ยกระถางสิบสี่ดูดิแน่นขนาดเนี้ยแต่นี่คือที่ใส่เพราะว่ากระถางมันมีไซส์นี้ ถ้าสิบหกทั้งหมดเลยมันก็ไม่ได้กระถางมันไม่พอมันต้องเก็บไว้ทำอย่างอื่นด้วยนะครับเนี่ยก็มีอยู่สามชุดนั่นน่ะ ต้นใหญ่ๆ ต้นโคตรๆเลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมึงโตจะจัดให้ลูกค้าหมดละนี่ดอกกำลังจะบานเห็นป่ะเนี่ยสวยด้วยเนี่ย เดี๋ยวดูใบดิไม้มันสมบูรณ์จัดอะดูใบดูดิ ใบดูกิ่งก้านทรงใบดอกเนี่ยมันไม่ได้อัดปุ๋ยเคมีไงเพราะฉะนั้นไม้มันต้องสมบูรณ์จากข้างล่างอะรากเลิกมันต้องดี มันถึงจะได้แบบนี้ถ้าใช้ปุ๋ยเร่งดอกก็ดอกมาดีแต่ว่าถึงเวลามันก็ มันก็น่ะพอหมดดอกไม้ก็โทรมเนาะนะครับเนี่ยเนี่ยมีหนึ่งมีสามชุดเนี่ย นะครับ ก็สี่ต้นพันค่าส่งก็ เอ่อชุดละร้อยนะครับค่าส่งอ่ะร้อยห้าสิบห้าร้อยหกห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยแปดห้าแน่นอนนะครับเนี่ยมีสามชุดนี้ใครจะเอาก็ทักมามันโตขายปล่อยออกไปเลยเพราะว่าดอกมันมาช้าแล้วไม้มันคาเนี่ยมันมันเป็นร้อยต้นนะมันไม่ใช่น้อยๆนะมันหลายร้อยต้นเลยนะ นี่แล้วก็นี่ นี่เจ็ดต้นนี้สองพัน เจ็ดต้นนี้สองพันใครจะเอาก็ทักมาต้นใหญ่นี่เจ็ดต้นนี้ขอสองพันส่งฟรี นะครับใครจะเอาทักมานะครับแล้วก็อันนี้นี่นี่ไอ้ต้นละห้าร้อยนี่หกต้นนี้ก็ขอเท่าไหร่สองพันสี่ใช่ไหมเออพันสองสองพันสี่นี่แถมต้นขาวดอกชั้นเอ่อต้นขาวดอกใหญ่อีกให้ต้นหนึ่งเนี่ย ดูความใหญ่ของดอกดิเอ้ยใบดิ นี่ดอกขาวดอกใหญ่ไงนี่นี่ขาวตัวนี้ขาวดอกใหญ่ตัวนี้ มันไม่ธรรมดานะคือใครใครที่พอที่จะแบบ พอที่จะมีสตุ้งสตังซื้อไปได้ซื้อไปเหอะพอดอกบานนี่มันแบบโอ้โหแล้วไม้บางตัวเลี้ยงใช้เวลา นะครับไม่ได้อัดปุ๋ยจนดอกมันมานี่เลี้ยงคือค่อยๆใช้ปุ๋ยขี้ไก่กับฮอร์โมนช้าช้าจริงบางโตยอมรับเลยกินแกบนะครับพออากาศสวิงทีไม้บางโตก็จะมีแต่ใบเนี่ยดูดิต้นเนี่ยตอนนั้นที่บางโตใส่ Golden Flower ไปอ่ะโอ้ยดอกมาดีเลยนะครับเนี่ยพออากาศมันสวิงมันนึกว่าเป็นหน้าฝนมั้งมันสลัดดอกทิ้งแทงใบเขียวปีเลย ก็ <laughs> อธิบายไม่ถูกเลยก็ตามนั้นน่ะนะครับเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยนี่เอ้ยอันนี้ไม่ได้ลงเลขไว้นะครับนี่เนี่ยเดี๋ยวบางโตจะเอาขึ้นสองปิ๊บก้นก้นก้นลึกหมดละนะครับ ก็ ก็ใครที่ยังจะจะจะรับอยู่ก็รับไปนะถึงเที่ยงคืนวันอาทิตย์ก็ไม่เอาแล้วนะไม่ขายแล้วเนี่ย เนี่ยต้นที่สิบเจ็ดเนี่ยก็พอๆกับต้นตะเกียแหละของพี่นะของของอะไรพี่ตองสามเนี่ยเนี่ย เนี่ยเพราะเนี่ยสิบแปดอยู่นี่สิบเจ็ดอยู่นี่นี่สิบห้านี่ ใหญ่ นี่สิบสี่นี่ใช้ได้ เออสิบหกไปไหนสิบหกเอามีคนเอาไปแล้วเหรอ นะครับเนี่ย สิบสามเนี่ยพวกเนี้ย นะครับพอหลังเที่ยงคืนวันอาทิตย์แล้วบางโตไม่ขายแล้วนะบางโตจะขึ้นกระถางสองปี๊บแล้ว นะครับนี่ต้นที่เท่าไหร่เนี่ย ไม่ได้มองเลยเนี่ยต้นนี้โคตรสวยเลยมองไม่ออกเนี่ยเลขอะไรไม่รู้มันจางหมดแล้วนี่สิบเอ็ด ดูกิ่งก้านทรงเนี่ยต้องไม่ขึ้นสองปี๊บแล้วมันรากมันเยอะจัดนะ นะครับนี่ แปดเนี่ย อันนี้อะไร นี่เก้าเนี่ยดูใบดิเห็นแค่ใบก็อื้อหือ เนี่ย ใช้ได้ <coughs> นี่ก็ นี่ไม้ปี๊บปลอมเนี่ยมีสิบห้าต้นเนี่ยไม้ปี๊บใครจะเอาเนี่ย เท่าไหร่นะขอสี่พัน ค่าส่งให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้แต่ขอเหอะนะครับก็ให้มาสามสี่ร้อยก็ให้มานู่นก็เหมือนกันสิบห้าต้นขอสี่พันไม้ปี๊บค่าส่งให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้แต่ขอเหอะนะครับ ดอกมันยังไม่มานะครับไม่ได้อัดปุ๋ยตรงนี้ก็โคตรใหญ่เลยเนี่ยสิบแปดนิ้วยี่สิบนิ้วเนี่ยต้นบะเล่งบะล่างบะล่างบะลึ่งนี่ ไปขึ้นสองปี๊บได้แล้วแหละนะครับเดี๋ยวบางโตก็ว่าจะคัดขึ้นสองปี๊บเหมือนกันเพราะมันแน่นเกิน นะครับมันแน่นกระถางมันไม่มันจะเบ่งตัวช้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปขึ้นสองปี๊บ นะครับเนี่ยใครจะเอานี่ก็สองสี่หกแปด สิบเนี่ยครับเนี่ยสิบต้นสี่พัน นะครับเดี๋ยวบางโตคัดใหญ่ๆให้เลยสิบต้นสี่พันค่าส่งก็ขอให้ เท่าไหร่สองร้อยสี่ร้อยเนาะค่าส่งก็ตก โอ้ต้นละสี่สิบเองปัญหาที่ไหนไม่ได้หรอกค่าส่งต้นเดียวก็ร้อยกว่าบาทแล้ว นะครับเนี่ยก็ดู ตามนี้แหละครับบางโตอธิบายอะไรเยอะมันก็เหมือนพูดซ้ำๆอ่ะบางทีบางโตก็แบบเออเอาใครจะซื้อก็ซื้อเถอะนะครับมันคุ้มอ่ะ นะครับถ้าดอกมีบางโตบางโตก็จะขายราคามาตรฐานของบางโตแหละนะครับอันนี้มันดอกไม่มา ดอกมันไม่ยอมมาจะให้ทำยังไง นะครับนี่ม่วงดำนี่แดงอุดมทรัพย์ดอกแรกมาแล้วบานแล้วนะครับบานแล้วบานแล้วบานแล้วนะครับ บางโตชอบยังไงบางโตก็ชอบแดงอุดมทรัพย์นะครับก็คือแล้วทำลักษณะเต็มที่เลยนะครับนี่หก นะครับ แต่จริงๆอ่ะบางโตพูดตรงนะถ้าตัดตัดกิ่งนี้ออกได้นะโอ้โหมันจะงามงามกว่านี้เยอะเลยแต่ว่าที่ต้องมีไว้เพราะบางคนไม่ชอบที่เรียบเกินไปบางคนต้องการให้มีแบบ ให้มีความ เขาเรียกอะไรอ่ะมีมีความมีวอลลุ่มด้วยว่ามันจะได้รับกับข้างล่างนี้ถ้าเราตัดหมดเลยมันก็กลายเป็นแบนไปเลยนะครับมันก็ไม่ไม่ ไม่ไม่สวยงามแต่ว่าถามว่ามันดีไหมมันดีเลยมันเป็นแผ่นเลยเพราะว่าเนี่ยพอเลี้ยงไปสักสองปีสามปี ตรงเนี้ยมันจะติดกัน แล้วมันก็จะเป็นแผ่นเดียวกันแต่ว่าบางตัวก็ต้องให้มีตรงนี้ให้มันเป็นวอลลุ่มกันหน้ามันจะได้ใหญ่มันจะได้สมบูรณ์แบบ เนี่ยขอเจ็ดพันไม้บางตัวทำตัดแต่งขนาดเนี้ยทำใช้เวลานะครับไม่ไม่ได้เอาแบบไม่ได้เลี้ยงให้ใหญ่อย่างเดียวคือใหญ่ด้วยสวยด้วยตรงตามลักษณะด้วยทุกอย่างมีรายละเอียดนะครับนี่หน้าไม้นี่หลังไม้ดูดิ นี่ใครจะเอาฝั่งนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้หน้าโหนกนี่แบนดีเนี่ยเนี่ยนี่โดกเยอะเนี่ยสวยเลย นะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็ได้แต่ฝั่งนี้มันถูกตัดกิ่งแล้วมันจะเห็นมันต้องรอรอย รอยแผลมันเนียนหน่อย นะครับเนี่ยเนี่ยแต่ฝั่งนี้จะสมบูรณ์กว่า ไง เนี่ยขอเจ็ดพัน ก็เท่ากับว่าเท่ากับว่าแพงกว่าไม้ที่บางโตทำทรงบูมตัดเฉยๆอ่ะพันหนึ่งให้ค่าการเวลาของบางโตอีกสองปีครึ่งเหอะนะครับก็ขอเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับเป็นค่าเนี่ยค่าตัดทำกิ่งค่าสร้างกิ่งค่า ทำรากค่าอะไรอย่างเงี้ยให้บางโตหน่อยนึง ก็ลดได้นิดหน่อยนะลดได้สักห้าร้อยอย่างเงี้ยส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ลดที่เป็นพันไม่ไหว นะครับอันนี้ก็สี่พันนะครับนี่ อันนี้ขอสามพันเป็นไม้ดิบไม้ดิบนี่ขอสามพัน นะครับ อันนี้ลูกค้ารับแล้วนะครับอันนี้ต้นหนึ่งก็ขอสี่พันเป็นบัวชมพูกับ ระฆังทองนะครับนี่ เอาฝั่งนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะเนี่ย ฝั่งนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้นะครับมันได้สองฝั่งอ่ะต้นเนี้ยนะครับแต่ว่าฝั่งนี้เป็นหน้าไม้ตรงนี้มันจะแหลมใช่ไหมบางทีมันก็ขัดขัดลูกตาก็เลยบางตัวก็เลยเอาฝั่งนี้เป็นหน้าไม้เพราะว่ามันดู ใหญ่กว่านี่ อันนี้ขอสี่พันนะครับอันนี้ลุงนิดมาแล้วเอาไปไม่ได้วันนี้นะครับใหญ่เกินลุงนิดบอกไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยมาเอาเพิ่มเพราะว่าไม้ที่เขาฝากฝากไว้ก็เอาไปแล้ว นะครับแล้วก็มีต้นใหญ่ต้นไหนต้นนู้น ก็บางโตก็ลงบอกขายต้นใหญ่ไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าเผื่อใครจะชอบนี่ดูดิ นี่กระถางหกสิบนี่ไม่มีอะไรนะเอาเครื่องปลูกปิดข้างบนอันนี้ยักษ์ญี่ปุ่น นะครับเป็นใบด่างหินอ่อนนะครับ นี่ต้นนี้ก็สี่พันนี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์นี่แดงดอกใหม่นี่เดี๋ยววันที่สามสิบหนึ่งวันที่หนึ่งวันที่สองกุมภาแหละก็จะคงจะส่งไปให้พี่พี่พี่จิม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 บอกแล้วว่าวันที่สามสิบหนึ่งอ่ะ ส่งนะครับก็น่าจะเป็นวันที่สามสิบหรือยี่สิบเก้าถอน เนี่ยแดงพญาเพิ่มทรัพย์ตรงนี้สวยมากสี่พันเนี่ยสามต้นเนี้ยพันสอง ขอค่าส่งสามร้อยใครรับควบกับไอ้สามต้นนู้นเอ้ยไม่ใช่ขออภัยสามต้นเนี้ยสองพันห้าขอค่าส่งสามร้อยนี่ ใครรับควบไก่ตรงนู้นเนี่ยเป็นหกต้นเนี่ยขอห้าพันส่งฟรีนะครับใครจะเอาก็ทักมาเนี่ยสามต้นนี้ แล้วก็มีอยู่ตรงนู้น อีกสามต้นใครดูคลิปก็จะรู้ตรงนู้นนะ เนี่ยหกต้นนี้ขอห้าพันส่งฟรีใครจะเอาเอาไปเลยนะครับบางโตก็จะเอาไม้ที่อยู่ตรงนู้นนะขึ้นมาละนะครับเพราะมันแน่น มันนา นะครับนี่ โอ้ยใช้ได้นะครับนี่ใหญ่ นะครับนี่อันนี้ขอสามพันอันนู้นขอห้าพันไอ้ข้างล่างนี้ขอต้นละสองพันนะ ก็เดี๋ยวหลังจากเที่ยงคืนวันอาทิตย์ก็บางโตจะเอาขึ้นสองปี๊บอย่างนี้ละนะครับเพราะว่าจะเลี้ยงให้ใหญ่ละ นะครับแล้วก็มีอันนี้ขอสองพันเป็นดอกดอกขาวดอกใหญ่ที่แบบต้นเล็กน่ะแต่ดอกน่ะแบบต้นที่บางโตแถมน่ะดอกใหญ่นี่อันนี้ขอสองพันใหญ่โคตร นะครับแล้วก็มีห้าต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยไอ้ขาวลูกไม้ชั้นเดียวเนี่ย นะครับพันห้า อันนี้แดงอ่าเหลืองซับเจริญเบอร์สองพันห้าแล้วก็อันนี้ม่วง ม่วงจินดาม่วงสักดาวเนี่ยอ้าวมือบอลเห็นไหมเด็ดเลยแทนที่จะปล่อยเขาบานเนี่ยมือบอลเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นม่วงจินดา รากสวยมากนี่ นี่ขอพันห้านี่ขอพันเดียวเป็นชมพูกับเหลือง นะครับนี่ ห้าต้นนี้ขอห้าพัน นะครับค่าส่งก็เอามาสามร้อยอันนี้เป็นขาวชั้นดีไอ้ขาวดอกใหญ่ ไอ้ขาวสามชั้นนะครับขาวสามชั้นนี่อันนี้ขอสองพันค่าส่งสองร้อยต้นนี้ก็ขอสองพัน ค่าส่งสองร้อยนะครับ อันนี้ขอหกพัน ทำทรงเรียบร้อยอันนี้พี่ณรงค์รับไปแล้ว นะครับนี่ก็ขอเจ็ดพันนะครับเนี่ย นะครับนี่ โอ้ยทรงสวยครับมาดูต้นจริงเหอะถ้าไม่คือถ้าไม่ไว้วางใจกันก็มาดู นะครับมันไม่ขี้เหร่แหละนะครับอันเนี้ยพี่ณรงค์เอาไปแล้วนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้อันนี้ขอห้าพันอ่าอันนี้ขอสี่พันอันนี้ขอหกพัน นะครับต้นใหญ่นะก็พี่ณรงค์เอาไปแล้วนะครับน่ะไอ้สามต้นนั้นน่ะข้างหลังนั่นน่ะนั่นน่ะบางตัวขายสองพันห้าใครจะเอาควบทั้งสองสองชุดนั่นน่ะบางตัวก็ขอห้าพันส่งฟรี นะครับแล้วก็มีอันนี้นะครับก็ยังอยู่ยังอยู่ครบนะครับก็ไม่ไม่บอกเพิ่มเติมแล้วนะก็บอกไปเรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับแล้วก็มีนี่สามต้นนี้พันสอง นะครับนี่เป็นเหลืองเหลืองตัวเนี้ยที่ไม้โบราณเลยเนี่ยเนี่ย สามชั้นอ่ะสี่ชั้นด้วยแล้วก็มีเนี่ย เนี่ยอะไรนะจำชื่อไม่ได้เนี่ย มันโชคอำนวยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมึงโตจำชื่อไม่ได้เนี่ยมึงโตจำชื่อผิดชื่อถูกเพราะดอกมันเยอะจัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นโชคอำนวยนะเนี่ย นะครับอันนี้ก็ขอ ต้นเดียวก็ห้าร้อยนะแล้วก็มีนี่ชมพูตัวนี้ เนี่ยสวยมากเนี่ย ต้นเดียวห้าร้อยค่าส่งหกสิบสามต้นนี้ขอพันสองค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ใครจะเอาทักมานะครับไม้กลับจากเขต นะครับสิบสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยก็ยังมีตรงนี้นะอันนั้นถอนไปแล้ว นะครับแล้วก็ไม้พวกจานนี่รอดอกไม้รอดอกบางตัวเพียบเลยเนี่ยใหญ่มากนี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์บางตัวผมบอกมันใหญ่จริงมันไม่ได้ใหญ่เล่นเนี่ย ดูดิ ใหญ่จริงใหญ่จริงไม่ใช่ใหญ่เล่นใหญ่จริงนะครับ สูงใหญ่วันนี้ลุงนิดก็มาดูนะครับลุงนิดก็บอกโอ้โหมันใหญ่จังวะเอาไปไม่ได้เขาก็อยากได้แต่ว่าสถานเขารถเก๋งอะใส่ไม่ได้ต้องถอนแล้วก็นอนขวักนอนแบบเอาไว้เบาะหลังแล้วก็ ไปถึงตรงเกียร์เลยอะนะครับเนี่ย ไอ้พวกที่ลงขายต้นละสี่พันน่ะบางโตก็ใครเอาสามต้นบางโตก็ขอหมื่นหนึ่งก็ให้ค่าส่งบางโตมาหกร้อยแล้วกันที่ไม้รากแก้วนี่ขยับจะเอาบ้านนามาขึ้น เนี่ยจริงๆมันต้องเอาลงกระถางสองปี๊บแล้วนะแต่ว่ายังไม่มีเวลาทำทีละอย่างทำบ้านนาก่อน แล้วค่อยเอาไม้รากแก้วมาขึ้นสองปี๊บเนี่ยเดี๋ยวไม้รากแก้วพวกนั้นอ่ะจะเอาขึ้นสองปี๊บหมดเลยเพราะมันต้นใหญ่ ถอนมานี่กระถางเนี่ยกระถางอย่างเงี้ยรากก็เต็มเนี่ยนะครับเพราะว่าไม้ไม่ได้ยกเลย นะครับก็ตามนี้นะครับมีนำเสนอเท่านี้นะครับก็ชอบอันไหนอ้อบางโตลืมเลยเห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับ บางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นช่วยบางโตหน่อยนะครับเห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตาม YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับก็จะดูบางโตที่ ที่แอปไหนแพลตฟอร์มไหนก็พิมพ์ชวนชมบางโตครับมันจะขึ้นมาหมดเลยทั้ง YouTube Facebook TikTok Instagram ก็ใช้คำเดียวเลยครับชวนชมบางโตนะครับแล้วมันจะขึ้นมาก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ ให้บางโตหน่อยนะครับช่วยบางโตนิดนึงยังไม่พร้อมซื้อต้นไม้อะไรก็กดถูกใจกดแชร์ให้บางโตนะครับมันมันจะได้ขยายขยายออกไปนะครับบางโตจะได้มีคนเห็นเพิ่มขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่าง Facebook ตอนเนี้ย นะครับคนเห็นน้อยสิบกว่าคนอะไรอย่างเงี้ยถ้ายิ่งแบบแชร์มาจาก YouTube นะมีคนเห็นสองคนสามคนเอง นะครับก็ใน Facebook ก็ฝากกดถูกใจกดแชร์บางตัวหน่อยแชร์ก็แชร์ไปที่หน้าเฟซถ้าลูกค้าล่ะครับแค่นั้นพอแล้วไม่ต้องแชร์เข้ากลุ่ม ใน TikTok ก็ อะไรเขาเรียกอะไร repost ใช่ไหม repost ให้บางตัวหน่อยกดกดไอไอถูกใจอ่ะกดหัวใจใช่ไหมให้บางตัวนิดนึง นะครับเพราะว่าในใน ใน TikTok เนี่ยพอไม่มีการกดหัวใจไม่มีการ repost มันก็จะเหมือนถูกปิดอ่ะมองไม่เห็นก็คือมีคนดูสิบกว่าคนแค่นั้นเองนะครับ ก็นั่นแหละครับมันมันเป็นเรื่องเรื่องของแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะช่วยบางโตนิดนึงเอาเอาเป็นว่าเป็นเป็นเป็นการช่วยเหลือบางโตนิดนึงนะครับใน Instagram ก็เหมือนกันก็พิมพ์ชวนชมบางโตเหมือนกันมันก็จะขึ้นมานะครับมันก็จะขึ้นมาก็ฝากกดติดตามกดถูกใจนะครับใน TikTok ในอะไรอย่างเงี้ยกดถูกใจกดแชร์ใน YouTube ก็สำคัญเลยก็แชร์ไปในไหนก็ได้นะครับในใน ไลน์ถ้าลูกค้าก็ได้ใน Facebook ถ้าลูกค้าก็ได้ใน Instagram ถ้าลูกค้าก็ได้ใน YouTube นี่สำคัญเลยเพราะว่าใน YouTube นี่มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยลงทั้งหมดใน TikTok ใน Facebook ก็จะมีลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับแต่ว่า ยิบย่อยมันจะอยู่ใน Facebook แต่ใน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  YouTube มันจะเป็นอะไรที่เป็นหลักเป็นคือ เป็นอย่างเงี้ยก็คือเป็นเป็นหลักฐานมั่นคงเป็นทางการ นะครับ ก็ฝากกด ถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok ให้บางโตนิดนึงนะครับช่วยบางโตหน่อยยังไม่พร้อมซื้อต้นไม้ก็ ถ้าไม่ได้รังเกียจเดียดฉันบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์ติดตามอะไรแค่นั้นเองนะครับก็อย่ารังเกียจเดียดฉันบางโตเลยนะครับบางโตทำมาหากิน อะไรบางโตก็พูดตรงไปตรงมาแหละไม่มีหมกเม็ดไม่มีอะไรนี่สี่ต้นนี้มีชุดนะเนี่ยโอ้ยอันนี้ใหญ่จัด นี่ ก็ตีเป็นชุดที่สี่เนาะนี่ มีชุดหนึ่งนี่ชุดที่สี่อ่ะอันนี้ด้วยอ้าวใจจัดไปเลยนี่ชุดที่ห้านี่ นี่สี่ต้นบางโตขายแม่มเลยขายหมดเลยอันนี้อันนี้มีดอกชั้นเดียวด้วยนะ นี่ นะครับสี่ต้นนี้ก็พันหนึ่งค่าส่งหนึ่งร้อยขายไปเลยดอกมันมาช้าบางโตไม่ไหว คือบางอย่างเนี่ยมันพวกนี้มันกำไรต้นหนึ่ง หักค่าส่งหักค่าอะไรแล้วมันเหลือเข้ากระเป๋าจริงๆก็เจ็ดสิบแปดสิบบาท นะครับเพราะมันคาอยู่เงี้ยต้นทุนมันสูงนะครับไม้มันเลี้ยงใช้เวลา นะครับก็มันคาอยู่อย่างนี้บางโตก็ต้องเอาตังค์ไปหมุนไปทำนู่นทำนี่ไปซื้อต้นใหม่ไปทำต้องหมุนไปเรื่อยอ่ะเพราะนั้นก็ก็คือขายถูกๆบางโตก็เอาเอากำไรแบบส่งเสร็จแล้วเหลือตังค์เข้ากระเป๋าสักสองร้อยอย่างเงี้ยบางโตก็อัลฮัมดุลิลละนะครับดีใจแล้วขอบคุณพระเจ้าแล้วขอบคุณลูกค้าทุกท่านแล้วที่ช่วยเหลือบางโตมานะครับ บางอย่างนี่คือดอกมันไม่พราวอ่ะอันนี้เราก็ต้องยอมรับเพราะอากาศมันสวิงอาทิตย์หนึ่งเพิ่งจะมีแดดจะๆก็วันนี้นี่แหละ นะครับแต่อากาศเย็นลงนี่อากาศเย็นลงนะนะนี่เย็นลงวูบเลยเย็นลงประมาณ สี่ห้า องศาเลยนะเนี่ย ตอนเนี้ย นะครับก็ตอนเช้าก็จะมีหมอกหนามากเลยแฉะไปหมดเลยแล้วก็ตอนสายก็ถึงจะมีแดด อากาศสวิงมากเลยนะครับจะแล้งมันแหมไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับตอนนั้นมีฝนตกตอนกลางคืนด้วยเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับก็เลยดอกมันโตดอกดอกชวนชมก็เลยเป็นอย่างเงี้ย นะครับที่ไหนที่มันแล้งอะไรแล้วดีเลยนะครับก็ช่วยไม้บางโตไปปลูกเถอะนะครับมันอยากแทงดอกใจจะขาด เนี่ยพอมันโดนน้ำค้างตอนเช้ามันก็เสียมันอยากแทงดอกใจจะขาดเพราะไม้มันเลี้ยงมาจนพร้อมขนาดนี้ดูดิ ใบหนาใบใหญ่ซะขนาดเนี้ยก็คิดดูเหมือนเราเนี่ยแหละโอ้โหองค์ความรู้เต็มที่เลยแต่ไม่ได้โชว์ตัวไม่ได้ไม่ได้ทำงานสักทีไม่ได้อะไรสักทีดองเอาไว้อย่างเงี้ยมันก็แบบโอ้โหหงุดหงิด เออมันมันบางโตยังหงุดหงิดเลยคือแบบว่า คืออยากจะลงโชว์ไม้ใจจะขาดคืออยากจะหมุนไม้โชว์อ่ะมันหมุนไม่ได้มันดอกมันไม่มาอย่างเงี้ยมันหมุนไปลูกค้าก็ว่า <laughs> อันนี้มันก็เข้าใจกันแหละนะครับก็เลยแบบเอานะ เนี่ยจัดสี่ต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยเนี่ยมีอยู่ห้าชุดเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย สี่เนี่ย ห้าเนี่ยใครจะเอานี่ไม้เหมาก็มีเนี่ยเจ็ดต้นสองพันเนี่ยส่งฟรีเนี่ยเอาไปเลยนั่นไม้เหมาน่ะไอ้ต้นละห้าร้อยเนี่ยสองชุดก็ หกต้นก็สองพันสี่แถมอีกต้นหนึ่งอ่ะส่งฟรีแม่มเลยส่งแม่งให้หมด นะครับ คือเอาเอาเอานี่นี่นี่มีมีอันนี้ที่กลับมาจากเขตนี่ หลายวันละนี่ เนี่ยมันเคยขายอยู่พันสองใช่ไหมเนี่ยมันโตขอพันเดียวเนี่ยขอพันเดียวเอาข้าวส่งมาร้อยเดียวเนี่ย เอาด้วยเอาไปใครจะเอามานี่ส่งฟรีด้วยเอานี่อันนี้คือคือขายไม่ต้องไม่ต้องคิดถึงเรื่องกำไรนะขายมีเงินหมุนพอและอันนี้ก็นี่สามต้นต้นละสี่ร้อยนี่สามต้นพัน หน้าวางสามต้นพันเนี่ยใครจะเอา นะครับเอาอันนี้ไปด้วยสักต้นไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้สี่ร้อยเนี่ย เอาหมดเนี่ยสี่ต้นเนี่ย สี่ต้นเนี้ย เอาหมดเลยเนี่ยขายหมดเลยเนี่ยสี่ต้นเนี้ยขอพันหนึ่งเอาใครจะเอาเนี่ยค่าส่งมาร้อยหนึ่งเอาไปเลย นี่ไม้เพาะเมล็ดก็ต้นละสองพันนะค่าส่งต้นละร้อย สรุปก็คือหน้าวังเนี่ย บางบางตัวลืมลืมลงลงเลขนะว่าเอาต้นไหนไปบ้างแล้วเนี่ย อ่าราชินีเนี่ยเพาะเม็ดมีอีกสามต้นนะ มันมีอีกไหมวะ บางตัวไม่มั่นใจอ่ะราชินีเพาะเมล็ดหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวดูอีกสักต้นดิอ่านี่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  นี่นี่นี่ราชินีเพาะเม็ดมันจะย้วยย้วยขาวๆหน่อยนี่นี่นี่ราชินีเพาะเม็ดมีสี่ต้นนี้ขอพันหนึ่ง ค่าส่งแปดสิบ นี่ดูหน้าวังต้นนี้ อืมสวยไหม หน้าวังตัวนี้เหลือกี่ต้นสองสี่ หกแปด เนี่ยมันสี่ต้นสี่ต้นสี่ต้นพันใช่ไหมให้สิบต้นสองพันเลยเนี่ย หน้าวังใครจะเอาเนี่ยดูดิ ให้สิบต้นสองพันเนี่ยค่าส่งก็เอามาร้อยหนึ่งเนี่ยหน้าวังเนี่ยค่าส่งเอามาร้อยเดียวเอ้ย ไม่ได้เว้ยเอาเอามาร้อยเดียวเนี่ยสิบต้นสองพันค่าส่งมาร้อยเดียวเฉพาะหน้าวังนะ ชฎาเพชรมีกี่ต้น อ่ะ สี่สามเจ็ดมีเจ็ดต้นพอออกไปแล้วสองต้นเนาะ เออ นี่ชฎาเพชรมีอีก เจ็ดต้นอ้อของพี่ณรงค์ต้นหนึ่งนี่หว่าลืม เอาอะไรให้พี่ณรงค์ดีอะ ต้นนี้แล้วกัน เนี่ยมึงโตก็มาดูตรงนี้แหละเอ๊ะตรงนี้มีไหม ชฎาเพชรไม่มีแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ อืมชฎาเพชรหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้พี่ณรงค์ก่อน อ่ะต้นที่เก้านะพี่ณรงค์เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปใส่กระถางให้ ก็เหลือชฎาเพชรเหลืออีก สี่ต้นพัน นะครับสองต้นก็ตีห้าร้อยแล้วกัน นี่ชฎาเพชรเหลืออีกสี่ห้าหกต้นนะครับนี่ขอพันห้า นะครับขอพันห้า นะครับอันนั้นอันนั้นสี่ต้นขอพันหนึ่งอันนี้ขอพันห้า หน้าวังขอสิบต้นสองพันก็รายต้นก็ต้นละสามร้อยโอ้แต่ทุกต้นนี่แม่งไม่ธรรมดาแหละ นะครับนี่ก็มีอยู่แค่ตรงนี้นะโป๊ยเซียนยังมี โป๊ยเซียนยังมีอยู่หลายต้นเลย หลายชุดเลยนะครับโป๊ยเซียนก็ดูเมื่อเช้าเอาแล้วกันดูคลิปเมื่อเช้าที่ลง นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้กับกล้องหน่อย นะครับนี่ ก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณเจริญรุ่งเรือง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จ ก็อย่าหลงลืมบุญคุณคนครับอย่าเนรคุณคนนะครับเหมือนเราแต่งตัวส่องไปในกระจกอ่ะกระจกก็จะสะท้อนสิ่งที่เราแต่งออกมานะครับทำอะไรก็ได้นั่นไม่มีสิ่งใดสูญเปล่า นะครับก็ก็ให้รู้เรื่องนี้อย่าเนรคุณคนที่ดีกับเราครับอย่าเนรคุณคนที่มีบุญคุณกับเรา นะครับสำคัญมากเลยเพราะมันจะทำให้ตัวเรา ลูกหลานเราพ่อแม่เราครอบครัวเราวงวานเราลำบากเดือดร้อนชิบหายไปป่วงไปด้วย นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ